สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะผมพี่กดนะผมในช่อง NNK Channel นะผมแล้วก็อยู่กับพี่นุ้ยด้วยนะผมวันนี้นะผมเรามีภารกิจนะผมคือวันนี้พี่กด ไปดูใน TikTok นะครับผมร้านหลังเขามากเลยทุกคน ไปเจอกระเป๋าคิทแคทนะผมอยากได้มากนะผมวันนี้ภารกิจของเราก็คือการตามหากระเป๋าคิทแคทนะผมในเซเว่นนะผมว่าวันนี้เราจะได้หรือเปล่านะครับผมตอนนี้เราขอตัวขับรถก่อนไป
นี่นะคะ ตอนนี้ก็พี่กดก็กำลังเดินทางนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงนะคะ พี่นุ้ยก็จะให้ดูทางเป็นระยะระยะนะคะว่า เราจะไปทั้งหมดนะคะไม่รู้ว่ากี่เซเว่นเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปรอลุ้นพร้อมๆกันนะคะ ว่าวันนี้พี่กดจะตามหากระเป๋าคิทแคทได้หรือเปล่านะคะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไร
พี่นุ้ย อ๋อพี่นุ้ยหาแล้วก็มองแต่เด็กแล้วยังไม่ได้ใส่แมสเลย
อ๋อตอนนี้ไม่ได้ใส่แมสนะคะ ตอนนี้พี่กดก็ เป็นคนขับอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ เดินทางอยู่
ตามรถขนเงิน
ตามรถขนเงินนะคะ
มันจะมีตกมาใส่เราสักใบไหม
ถ้าเกิดเงินตกขึ้นมาเนี่ยเราหยิบเราจะผิดไหม
ฮะ
เราผิดไหม
ถ้าเขาไม่เห็นเราก็ไม่ผิดเลย
อ่ะทุกคน
อ่ะถ้าเขาไม่เห็นเราก็ไม่ผิด
มาหาตาตา
อ้าวทุกคนนำอาหารน้องตาต้าใส่แมสแล้ว อันนี้มันแมสพ่อโกด
ไม่ใช่แม่พ่อกดอยู่นี่
แมสอันนี้มันเป็นแมสคนโตไม่ใช่แมสเด็ก
ก็ขอพ่อกดบอกว่าให้ยืมของพ่อไปก่อน
อ๋อให้ยืมของพ่อไปก่อน
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง จุดมุ่งหมายแรก ที่แรกนะว่า
นี่ สวยทุกคน ทุกคน มาหาได้สิ มันมีอะไรให้ขอ
ระวังเด็กปั๊ม
คน หันมาหาดัด ได้มีอะไรจะบอก
มาถึงที่แรกนะครับผมก็สาธุขอให้เจอก่อนเลยครับผมจะได้ไม่เหนื่อยนะครับผม
พี่กดเอากล้องเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
นะคะตอนนี้พี่กดก็เข้าไปในเซเว่นนะคะเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
ทุกคน ครับ ได้เห็นแล้วครับ
น้องตั้นหิวก็รอก่อนนะคะตอนนี้นะคะพี่นุ้ยนะคะเข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้นะคะเพราะว่าในเซเว่นเขาไม่ให้ถ่ายพี่นุ้ยก็เลยถ่ายอยู่หน้ารถนะเดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันนะคะว่าพี่กดนะจะได้หรือเปล่านะคะทุกคน
ได้กับเอาชิ้นต่อ
ไม่รู้ว่าพี่กดจะได้กระเป๋าออกมาหรือเปล่า นะคะ รอลุ้นกันรอลุ้นกัน เดินออกมาเฉยเลย นะคะ เดินออกมาเฉยเลยน้องตั๊ด เดี๋ยวต้องถามนะ
พ่อได้หิว
ว่าไง
หมด
ฮะ
หมด
หมดนะคะเราต้องไปเดินทางไปอีกนะ1เซเว่นด้วยกันนะคะ
สอง
อีก2เซเว่นนะคะไม่รู้ว่าจะได้เซเว่นไหนก็ไม่รู้นะคะตอนนี้เราต้องทำการ เดินทางก่อนนะคะทุกคน
มันต้องมีสักที่นี่
เนี่ยตอนนี้พี่กดก็เจอแล้วอีก1เซเว่น
ขอให้เจอขอให้ได้
ใช่เหรอ
ใช่
พ่ออย่าลืมซื้อชิ้นต่อมาให้ได้ด้วยนะ
นะพี่กดเข้าไปแล้วนะคะสำหรับเซเว่นที่2เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า พี่กดจะได้มาหรือเปล่านะคะสำหรับกระเป๋าคิทแคทนะคะทุกคน
เป็นแอปเปิ้ล
เดินออกมาแล้ว ไม่มี <laughs>
โอ้โห
ไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้ว
ทุกคนต้องไป เซเว่นที่ถาม
ฮะ
ไปเซเว่นที่ถามอีก
ไปเซเว่นที่3
ที่สี่แบบนี้
กดว่าไง
ไม่มีมีแต่ไมโครโฟน
อ๋อเซเว่นนี้ไม่มีเลย
เนี่ย
หมดเหมือนกัน
อ๋อ
พ่อ
มีคนมาหาเต็มเลยนะ
น้องกายอยากกิน
เหรอ นะคะตอนนี้ก็จะมา เนี่ยจอดอยู่นี้ก็ได้เนี่ยตรงบ้านเงียบๆนี่เลย เนี่ยแป๊บเดียวไป เซเว่นที่3แล้วสำหรับพี่กด ถ้าเซเว่นนี้ไม่มีทำไง
กลับบ้านนอนครับ
กลับบ้านนอนนะคะทุกคน
เพราะแถวนี้ไม่มีแล้วเซเว่นนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะคะว่าพี่กดนะคะ จะได้หรือเปล่านะขอให้ได้นะคะขอให้พี่กดได้นะคะ รู้สึกเหมือนว่า เฮ้ยเหมือนจะได้หรือเปล่าพี่กดเดินไปกดตังค์แล้วทุกคน พี่กดเดินไปกดตังค์แล้วนะคะ น่าจะได้นะ เฮ้ย พี่กดเดินมาทำไมอะ บัตรกดไม่ได้หรือเปล่า นะคะพี่กดเดินมาแล้ว มา
ไม่มี
เอาไม่มีนึกว่ามีเห็นเดินมากดตังค์ ไม่มี
เอาละครับผมวันนี้ก็กินแห้วตามเคยนะครับผมไม่เจอนะครับผมก็ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมในช่อง NNK Channel นะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมนะผมกดกระดิ่งและกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมแห้วบ๊ายบาย
เงาบ๊ายบาย